อร่อยเชี่ยไอเชี่ยเชี่ยไอเชี่ยเชี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับ พบกับรายการ อร่อยเชี่ยเชี่ย ตอนนี้นะครับเรากำลังทำการสัญจรครับตอนที่หนึ่งนะครับ อยู่ที่ เขาหลวงจังหวัดสุโขทัยครับซึ่งยอดตรงนี้ก็คือยอดยอดอะไรครับ
ยอดเขาภูกาครับ
ที่ระดับความสูงพัน เมตรนะครับ
สองร้อยเมตรครับ
ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก บ่ายโมงตรงนะครับ เรามาที่นี่สามวันสองคืน นี้เรากำลังอยู่บน ภูเขาหลวงนะครับ
ภูเขาหลวง <laughs> ตอนนี้ทำอะไรครับเชฟชิบะครับ
ทำกับข้าวสิครับ
เย็ด
กำลังเต็มวัน
มื้อนี้เป็นมื้ออะไรครับ
มื้อกลางวันครับ
มื้อกลางวันนะครับ
ตอนเก้าโมงครับ
ตอนเก้าโมงแล้วเดี๋ยวเข้ามาทำมื้อเย็นตอนเที่ยงนะครับได้แดกเย็นพอดี
ซึ้งมากเลยน้ำตาไหลพรากเลยสัตว์
เมนูนี้เป็นอะไรครับ
นี่บีบน้ำตาได้เป็นไงล่ะ เด้กับพระเอกหนัง
นี่ครับ
คนคนคนเหรอ เชี่ยมึงก็ปูดีๆดิวะ
บอกไอ้สัตว์ไม่เตรียมกันมาอย่างเงี้ยแหละ ระดับโลกกันนะพวกมึง
อันนี้ถูกไหม
นี่นะครับข้างในที่เห็นอยู่นี่
ข้าวต้มครับข้าวต้มน้ำข้าวใส่
ข้าวต้มวันนี้นะครับส่วนผสมนะครับมี
กระเทียมด้วยป่ะล่ะต้น
หมูสับนะครับหมักแล้วนะครับ
ไม่ต้องผงอย่างเดียว
แล้วก็ข้าวต้มใส่เห็ดนะครับ นี่
ได้แล้วเหรอ รถมาแล้วใช่ไหม ยอด
นี่เราเน้นนะครับว่าเราอยู่บนเขานะครับแต่แดกกันอย่างดีกว่าข้างล่างอีกนะครับ นี่ครับ
มาทำอาหารนอกสถานที่แค่นั้นแหละ
นี่คือพ่อครัวชิบักแล้วก็ผู้ช่วยพ่อครัวนะครับ
คุณจาคิดครับ ขณะนี้ นี่วัตถุดิบแพงๆกว่าทานเหล็ก
เราทำการ
ไอ้เชี่ยกูจะพูดตา
เขาเรียกที่อะไรวะสแวร์หมูที่อะไรของแม่งเหี้ย
คืออะไรวะ เอ้ยนี่มึงข้าวต้มมึงใส่ผงหมูแดงเลยเหรอ
กลิ่นโรสแมรี่ไปด้วย
โอ้โห
ท่านประธานใครเป็นท่านประธานนะ
นี่วัตถุดิบชั้นนำมาจากโอซาก้า
อ่ามาเอาแล้วครับ
มึงบอกว่าน้ำ
เฮ้ยน้ำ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 ไอ้เหี้ย
เอา น้ำทิ้งนี้อ่ะ
นี่ครับ นี่เป็น ระหว่างทำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
น้ำเนี่ย
นี่นะครับ เป็นเห็ดนะครับ เป็นเห็ดซอยด้วยนะครับ
เห็ดเห็ดออริ
ออริจิ
ออรินจิ
จากยอดเขาฟูจิ
อ่า
เย้
แล้วไปกินชาบูชิ แล้วไปต่ออะไรวะ
แล้วเจอเจมจิ
เย้
จากนั้นเป็นเรื่องฮานามิ
ต่อดิท่านมึงต่อดิ
ร้อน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 
แล้วไปเหยียบอุนจิแล้วไปเหยียบอุนจิ เฮ้ยล้างล้างเออล้างล้าง
นี่ครับ
แต่เป็นน้ำเยอะเลยเดือด
บรรยากาศโดยรอบ
เดือด
พื้นที่เต็นท์ของเรานะครับ
แล้วก็
เป็นไงครับเพื่อนปุ๋ยครับ มาเที่ยววันนี้ครับ
ตีเลยครับ
สุดตีน
ตีเลยละ
คือก็คิดอยู่ว่าจะได้แดกไหม
ปุ๋ยบอกว่าเมื่อเพิ่งมาครั้งแรกเลย
เอาหน้าขึ้นมาแล้ว รู้ไหมกินอย่างนี้นะ
แต่ปุ๋ยไม่ไปถึงไงแต่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ดำไม่ได้ไปป่ะ
โอ้ย ยังบอกบอกตรงนะเว้ย เหมือนอ้วกหมา
นี่คือสภาพนะครับ
ไม่อบ
เราดูกันใกล้ๆ
ฮะ
เอ้ยผักชีฝรั่งด้วยนะ
ปิ้งเขาย่างไฟเขาย่างไฟเขา
อ่ะ เย้
ฝาปิดฝา
เยอะจริง
ยอดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
ไม่เหี้ยคน
เปิดกันเปิดกัน
เอาลงเลยนะ
เดี๋ยวเอาคนเลย
คนดิ
อือหือเป็นไงครับ
ผักชีฝรั่งใหญ่มากเย็ดเป็ด
ใหญ่ หอมหอมรับรอง
เอาลงกันนะ ลงมาแล้ว
เฮ้ยมึงชิมก่อนนะมันจืดใส่ซอสใส่
โอเคแล้ว
มันชิมแล้ว
ข้าวต้มชาววังเลย
ถุงมือมาดิ
นี่ครับตอนนี้เราก็รอเวลานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกครั้งหนึ่ง
กินเลย ครับแล้วมาดูผลงานของเราครับ
นี่ เย็ด
ข้าวต้มรวมมิตรครับมีเห็ดครับ
ที่เห็นนั้นไม่ใช่หมูสับนะครับแม่งมีแต่เห็ดครับ
อืมไม่อยากจะเซด
โอ้ย
ตักดูเลยครับหมูนี่อืมมีแต่วิญญาณครับ
คนครับ ไหนหมูวะ
มีแต่ย่อยแล้วอ่ะหมู หมูล้วนๆ
หมูล้วนๆนะครับนี่
ทำไมแม่งจะเปลี่ยนเป็นข้าวสวยแล้ววะ
โอ้ยเหี้ยแสบตา นี่นะครับเป็นผลงานนะครับ
ไม่กินแก้วนู้นนะ
เรา เป็นข้าวต้มที่มีคุณประโยชน์นะครับ
ดูภาชนะการกินซะก่อนครับ
แดงในแก้วพลาสติกด้วยนะครับ
เคยเห็นตามโรงแรมปะ
โจ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ข้าวต้มค็อกเทลอ่ะแบบวางเป็น
เดี๋ยว
มึงไม่เคยกิน
แก้วเล็กๆอ่ะ
คัพโจ๊กอ่ะ
กับเจ้า
ครับโจ
เหี้ยนี่
ข้าวต้มครับ
เสิร์ฟคู่กับคัพเค้กไง
น้ำตาจะไหลอ่ะ
กระเทียมก็ไม่ได้ใส่เยอะครับต้ม
นี่ครับ
<laughs> ลืมเลยเยอะ เอารสสตรอเบอรี่หน่อยนะ
เป็นไงครับคุณเชฟครับรสชาติ
ให้จืด
สิวสิวลง
ให้ห้าดาวแล้ว
ให้ห้าดาวนะครับ
ไก่ห้าดาวไม่ใช่ไก่ย่าง
เต็มเต็มร้อยนะครับ
เต็มเลย นี่ครับ
หมูสับหมูสับหมูชิ้นโตๆอ่ะ
ก่อน
นี่
ชิ้นยังกับสเต็กอ่ะ
เย็ด
ผักชีฝรั่ง
เดี๋ยว เราไปถามความรู้สึกของคนถัดไปครับ เพื่อนปุ๋ยครับ
ยังไม่ได้แดกเลยครับ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยดีอ่ะ
เยี่ย นี่ กมลครับ เป็นไงครับ ไอ้มึง
โจ๊กพองเลย
อร่อยน้ำตาไหลอ่ะ
แดกหลังกวนเลยนะ
เย้เรามีพี่อนันดามามาเที่ยวด้วยนะครับ
อืม ดูก่อนครับ เรากินข้าวข้าวต้มกับวอดก้านะครับ เดี๋ยวกำมลกินให้ดูครับ เพียวๆเป็นยังไง
กดแมว
กด
หมดแมวแบบ
เย้ ไอ้เหี้ยหยิบผิดขวด
โอ้พี่สันพี่เมาด้วย
อ้าวคุณปุ๋ยครับยังไงครับ ได้แดกหรือยังครับ
กำลังแดกอยู่เลยครับ
รสชาติเป็นไงครับ
ไม่รู้อะไรวะ
มีแต่ผัก ชัดชัยครับเป็นไงครับ
เยี่ยมครับ
รสชาติเป็นไงวิจารณ์หน่อยวิจารณ์หน่อย
สมกับเป็นเชฟบากครับ
เย้
เอามาไม่ผิดหวัง ถ้าไม่มีมันนี่คงไม่ไม่ได้กินอ่ะ อะไรอย่างนี้
กินอย่างอื่น
สำหรับคนที่ไม่ได้มาในทริปนี้ครับ ดูขุนเขาของเขาหลวงเอาไว้ เดี๋ยวเราไปเจอข้างนอกต่อ ฮึบ
ครับ
มาม่าปลากระป๋องใส่เห็ด
เรามาเริ่มต้นมื้อเย็นของ รายการอร่อยเชี่ยเชี่ยกันนะครับ
อะไรวะ
ตอนนี้นะครับ
ก็ไส้กรอก
ผมเชฟบักนะครับ มีผู้ช่วยครับ เป็น
ไงเต็นท์อื่นบ้าง
เชี่ยนี่แม่ง
เพื่อนกูอายที่ไหน
มีสองสองผู้ช่วยครับ
ครับ
ผู้ช่วย ผู้ช่วยชัดชัยครับ
สวัสดีครับ
ม
ผู้ช่วยกำพลครับ
สวัสดีครับ
อยากพึ่งครับมึงพยักหน้าไหมครับใกล้กลัวกล้องมึง
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้เมนูแรก
เนี่ยหุงข้าว
ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
อุ้ยเยอะ
เมนูแรกเป็นอะไรครับ
หมูจะกรอบน้ำแดง
หมูจะกรอบ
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 สรุปมันกรอบปะวะ
เพราะผมไม่รู้มันจะกรอบหรือเปล่า
กรอบปะวะ
มีการผ่านการหมัก หมูแดงสูตรโบราณจากไหหลำ
เย็ดหมักมากี่ชั่วโมงครับ
หมักมา
ตัดเลย
หกชั่วโมง
เย็ด
หลังจากเมื่อกี้เราไปเดินป่ามา นี่ครับมันเยิ้ม กลับไปนะครับไปตรวจร่างกายนี่ คอเลสเตอรอลนี่เกินสามร้อยนอนครับ
วันนี้คาดว่ามีเมนูอะไรบ้างครับเชฟครับ
วันนี้จะมีครับ หมู หมูแดง
ครับ
สุกี้ ซุป
ซุปอะไรวะ
ซุปมะเขือเทศ
ซุปมะเขือเทศใส่อะไรบ้างวะ
หอมหอมเด็ดหอมใหญ่
แล้วก็ กระเพาะเอ่อกะหล่ำปีผัดน้ำปลา แล้วก็ไส้อั่วย่าง แล้วก็ ไข่เจียว หก
ไข่เจียวปูด้วยนะ
โอ้ ไอ้เชิงนี่ค่ะ
เขาใช้ไข่เจียวปู
หกอย่างครับ
โอ
อย่างนะ
หกอ้ย่างครับ
หกอย่าง ดังนั้นเชฟช่วยยืนยันหน่อยครับว่าตอนนี้เชฟอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราก็อยู่บนยอดเขาหลวงนะครับจังหวัดสุโขทัย